SymonD BallThai นะครับ อยู่กับ แมตช์คอมประจำสนามอาจารย์สรุตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แมตช์คอมครับอาจารย์มีหน้าที่ทำอะไรฮะ
ก็ match com แปลเป็นไทยว่าผู้ควบคุมการแข่งขันเนาะ
อ่า ผู้ควบคุมการแข่งขัน
โอเคก็คือ
ถ้าภาษาอังกฤษอาจารย์ภาษาอังกฤษ
match commissioner
เออมีหน้าที่
โห ต้อง accent ต้องถูกด้วยนะ
เออต้องต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นมีหน้าที่
มีหน้าที่ก็ควบคุมการแข่งขันก็คือช่วย
อ่า
ช่วยดูแลการแข่งขันครั้งนี้นะครับให้มันดำเนินการไปอย่างรุ่ร่วงเสร็จเรียบร้อยดีอย่างนี้นะครับ
อืม อย่างรู้ร่วง อ่า อ่าแล้วถ้าเกิดมีปัญหาเราจะหมายถึงว่าทางโค้ชแต่ละฝั่งมีปัญหาทางแมตช์คอมช่วยอะไรได้บ้างครับอาจารย์
ก็เบื้องต้นก็ทางถามก่อนว่ามันเป็นปัญหาเกี่ยวกับอะไรเราสามารถช่วยแก้ไขได้ไหม
อ่า อย่างเช่นอ่ะข้อมีข้อเรียกร้องอืมทางโค้ชมีข้อเรียกร้อง
ครับ ข้อเรียกร้องก็ต้องก็ต้องดูกับการการไปตามกติกาจริงๆมันมีกติกาควบคุมอยู่แล้วนะในการแข่งขันแต่ละแมตช์ว่ามีกติกาอย่างไร
อ่า อ่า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  อืมอืมอืม
อ่าแล้วก็โค้ชเขามีข้อโต้แย้งอะไรหรือว่าเกี่ยวกับการทำหน้าที่การตัดสินของผู้ตัดสินหรือเปล่าหรือทำนองนั้น
ครับ อ่า อ่าสมมุติว่านัดนี้เฮ้ยตัดสินได้ไม่ตรงตามความเป็นจริงเขาก็เขาเรียกเขาก็เรียกร้องของของอาจารย์ได้
อือฮึ คือสามารถที่จะให้ feedback กันได้ว่าเออมันเป็นยังไงแต่ถ้าหนักหนักข้อขึ้นลักษณะที่ว่าเอ๊มันรู้สึกว่าเขารู้สึกไม่พอใจการตัดสินในครั้งนี้สามารถที่จะ
อืม อ่าฮะ อืม อืม อ่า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  อ่า
มีการยื่นประท้วงได้นะครับก็มีการแบบฟอร์มมีอ่าสามารถที่จะอ่าส่งยื่นอ่าเรื่องยื่นเรื่องประท้วงได้นะครับ
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า แล้วอาจารย์เคยเจอเคสยากๆไหม
เคสยากๆ
ลองเล่าให้ฟังหน่อยเคสยากๆในการเป็นแมตช์คอมในชีวิตที่ผ่านมา
จริงๆสำหรับผมยังไม่ได้เจอเคสยากมากนักแต่ว่าก็มีเหมือนกันที่ลักษณะที่ว่าอ่าเกิดการลักษณะที่นักกีฬาแสดงอาการที่ไม่เหมาะสม
อ่า อ่าอย่าง อย่างเช่น อ่า อ่า อ่าอ่า
กองเชียร์
อ่า
อ่ารู้สึกว่า
โอ้กองเชียร์ก็ด้วยเหรอ
กองเชียร์ด้วย
โอ้กองเชียร์ด้วยนะ
อ่าไม่เหมาะสมด้วยนักกีฬาไม่เหมาะสมด้วยมีการมาดีใจมาเย้ยกันมาอะไรทำนองแบบนั้น
อ่า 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 อ่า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 
เราก็ต้องที่จะบันทึกเหตุการณ์เหล่านั้นลงไปนะครับก็ถ้ามันมากเข้าก็จะมีการพิจารณาโทษทั้ง
อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม
นักกีฬาแล้วก็อ่ากองเชียร์ครับ
อืมอืม นี่ก็คือหน้าที่ของแมตช์คอมนะครับและทางอาจารย์นะอยากจะฝากถึงโค้ชถึงนักเตะถึงแฟนบอลทิ้งท้ายหน่อยว่าแมตช์โค้ชก็สำคัญในการแข่งฟุตบอลนะ
ก็อยากจะบอกว่าคือจริงๆแล้วอ่ะนักกีฬาเนี่ยเขาก็หรือว่าทีมเนี่ยเขาก็เต็มที่กับการแข่งขันอยู่แล้วทุกคนเนี่ยอยากจะได้ผลการแข่งขันที่ต้องการอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ขอให้ปฏิบัติอยู่ในกรอบระเบียบของการแข่งขันกติกาการแข่งขันซึ่งซึ่งทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าพยายามที่จะปฏิบัติตรงนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอารมณ์ในเกมเราก็เข้าใจกันได้เพราะฉะนั้นก็มีอะไรที่จะปรึกษาพูดคุยกันหรือว่าจะช่วยเหลือให้แมตช์มันผ่านไปได้ด้วยดีก็ยินดีครับผม
อ่า อ่าอ่าอ่าครับ อืม อ่า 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 ครับ อืมอืม อืม อ่าขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ